เอาคอมไปคืนค่ะ มืดแล้ว กลัวเหมือนกันเดินไปคนเดียว แต่ก็เนาะ เดี๋ยวเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อนกันเนาะเดี๋ยวเอาคอมไปคืนค่ะ เพราะว่าวรุตาไม่เอาแล้วยี่ห้อนี้ จะไปใช้ยี่ห้ออื่นละไม่ไหวแล้ว มันเปิดใช้สองรอบมันก็พังอะค่ะ ก็เลยไม่ไหวแล้ว เดินไปท่ามกลางความมืดเพื่อนๆมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย เดินไปตั้ง20กว่านาทีขี้เกียจรอแฟนเดินไปด้วยแล้ววันนี้อากาศก็ดีด้วย ก็เลยจะเดินไปค่ะ ภาพมันอาจจะสั่นนะคะ เพราะว่าเดินไปด้วยโอ้ยหนาวค่ะหนาวมากๆเลย เดินกันไป ขอบคุณสำหรับ love แรกค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่วรุตาบ่าวมืดบ่าวมืดพี่มาแบบมืดๆเลยขอบคุณมากค่ะ อุตส่าห์แวะเข้ามาขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่กำลังจะเอาคอมพิวเตอร์ไปเปลี่ยน เดี๋ยวจะหาคนเดินไปเป็นเพื่อน ขอบคุณบ่าวมืดมากๆเลยค่ะที่อุตส่าห์แวะเข้ามา มาเดินเป็นเพื่อนพี่โอ้โฮบ่าวมืดกล้ามล่ำๆมาเป็นเพื่อนพี่สุดยอดเลยมาเร็วไม่กลัวแล้วงานนี้ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปคืนคอมพิวเตอร์กันอ่ะไฟเขียวแล้วค่ะ อุ้ยยังไม่เขียวเลย ไปเลยค่ะ ไปเลย มืดมืดใช่ มืดมืดพี่ก็ยังจะไป พี่ก็บ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ยังงงตัวเองอยู่เนาะ ก็ยังงงอยู่ ไปเดินค่ะเดิน แล้วแบบไม่ได้มาเตรียมพร้อมอะไรเลยนะเนี่ย มืดมาก ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟค่ะ ไปเดินกันต่อ เดี๋ยวถ้าเกิดแฟนรู้ว่าไปคืนของตอนมืดๆอย่างนี้ โดนแน่นอนเลย ไปค่ะไป ไปกันต่อ อยู่กันเป็นเพื่อนกันเด้อ บ่าวมืดอย่าทิ้งไปไหนนะ กลัวอยู่เหมือนกันไปแบบมืดๆคนเดียวแบบเนี้ย ไปกันเลยค่ะ อุ้ยเราขึ้นมาทำไมข้างบนล่ะ อุ้ย ลมพัดกำลังเย็นสบายเลยค่ะ น่าเดินเล่นมากเลย แต่เผอิญว่ามันมืดแล้ว พี่มองไม่ เดินไปด้วยแล้วก็เหนื่อยไปด้วย โอ้ย ลมพัดเย็นมากเลย อุ้ย นี่สถานีรถรางนะคะ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นค่ะ6 โมงเย็น เห็นนาฬิกาไหมคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เดินกันไปแบบลุยๆแบบนี้ ในตอนมืดๆค่ำๆเอาคอมพิวเตอร์ไปเปลี่ยน เดี๋ยวขากลับ เดี๋ยวจะนั่งรถรางค่ะกลับค่ะ เพราะว่า มันมืดแล้ว เดี๋ยวก็ตรงหน้าห้างก็จะมีสถานีรถราง เดี๋ยวขึ้นรถรางกลับค่ะ พี่ไลฟ์แป๊บเดียวเอง ขอบคุณมากเลยบ่ามืดส่งรูปหัวใจพลังบวกมาให้พี่ จอดแวะดูสาวด้วยได้ได้ได้ ถ้าเห็นนะ เดี๋ยวจอดแวะดูสาวให้ สาวสาวสวยๆทั้งนั้นเลยอะขนาดพี่ยังมองเลยอะ <laughs> ไปบ่ามืด แต่ตอนนี้นะมันจะมืดมากเลย เดินแบบ ไปคนเดียวก็ เนาะช่วงเวลาแบบนี้ก็อันตรายอยู่ เดินทั้งถือคอมแล้วก็ถือทั้งมือถือแล้วเดินคนเดียวโหเป็นอะไรที่ <laughs> อย่า พี่ก็ดูเหมือนกันบ่าวมืด สาวเพียบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยขาวๆจมูกโด่งๆตาโตๆเนาะโอ้โห บอกได้เลยนะคะว่า สุดยอดมากนู่นรถรางกำลังมาค่ะ รถรางกำลังมา เอาแล้วเราเดินมาข้างนี้ทำไมเนี่ยจะถ้าไม่ต้องข้ามถนนเพราะต้องข้ามไปฝั่งนู้นอีก อุ้ย รถรางกำลังมาค่ะ จริงๆแล้วไปเปลี่ยนตอนกลางวันก็ได้ แต่ไม่รู้มันเป็นยังไง จะมาเปลี่ยนตอนค่ำๆมืดๆนี่แหละ ไป เดินกันต่อ วันนี้อากาศมันดีไงคะพี่ก็เลยอยากจะออกมาข้างนอก อยากจะออกมาเดินเล่น อุ้ยรถมาว่าจะข้ามไปฝั่งโน้นลืมไปค่ะ เมื่อกี้ว่าจะข้ามไปฝั่งโน้น ไปฝั่งโน้นดีกว่า รถกำลังมาค่ะ ไปเลย ข้ามไปฝั่งนู้นกัน อุ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง รถอย่าพึ่งมา บ่าวมืดสบายดีเนาะ สบายดีไหมคะ สบายดีเนาะ ตื่นเช้าๆ มาได้ยินเสียงไก่ขันพร้อมกับเพลงหมอลำม่วนๆ หลายๆ โอ้ย สุดยอดมาก ไปค่ะ ไปเป็นเพื่อนกัน เดินเอาคอมพิวเตอร์ไปคืนค่ะ น้องฤทธี พี่วรุตาจะเอาคอมไปเปลี่ยน เดินไปท่ามกลางความมืดไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย คอมไปซื้อมาแล้วมันก็เสียทั้งสองรอบ ก็เลยเอาไปเปลี่ยน แล้วก็วันนี้ก็เลยไม่รู้มันตะกิดยังไง 6 โมงเย็นแล้วนะเนี่ย แล้วมันมืดมาก เห็นยายข้างหน้าแกถือรถไหมนะ แกลากไหวไหมนะ ยายเป็นกำลังใจให้ยายเนอะ ช้าๆ เนอะ ไปก่อนละ ฤทธี เดี๋ยวเจอกันตอนน้องแอนไลฟ์นะ เพราะว่าน้องแอนเมื่อคืนก็บอกเขานอนไม่หลับเลย เพราะว่ายังฟังเรื่องคลิปเหลือง คลิปเขียว คลิปแดงกันนางไม่จบเลย น้องฤทธีก็กำลังจะอธิบายอยู่ เขาบอกก็นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนน่ะ <laughs> เฟิร์มแล้วตกเวทีไปซะก่อน รถรางมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะนั่งรถรางกลับบ้าน เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะนั่งรถรางกลับบ้าน นั่งรถรางกลับบ้านดีกว่า อันนี้ของที่เขาเคลื่อนย้ายบ้าน แล้วเขาก็จะมาวางไว้ให้รถ ก็จะมีเห็นไหมคะ มีโคมไฟ มีเก้าอี้พวกนี้แล้วค่ะ ใครอยากได้ก็มาเอากันไปเลยนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เวลาเขาย้ายบ้าน เขาจะไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้มารับ ให้มารับของที่เขาขนย้าย ส่วนใหญ่แล้วข้าวของจะดีๆ ทั้งนั้นเลยละค่ะ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย รถรางไปแล้วค่ะ รถรางไปแล้ว รถรางไปแล้ว เรากำลังเดิน แล้วช่วงนี้จะเดินยากขึ้นเนื่องด้วยว่า มันเดินขึ้นเนิน พอเดินขึ้นเนินแล้วมันจะเหนื่อย พร้อมกับลากคอมพิวเตอร์ขึ้นไปด้วย พี่เอาคอมพิวเตอร์ใส่รถเข็นมา นี่ อยู่ในนี้ ไปเดินกันต่อ ยิ่งมืดยิ่งน่ากลัว แล้วเดินคนเดียวด้วย หนุ่มๆ ฤทธีกับบ่าวมืดหายไปแล้ว เผอิญไลฟ์เนื่องด้วยว่าอยากจะหาเพื่อนคุย จะได้คุยกันไปด้วย จะได้ไม่เดินคนเดียวน่ากลัว อ้าว เน็ตมันหมุนเลยน้องลิที โอ้ย เน็ตมันหมุนอีกแล้ว เป็นอะไรที่ ประจำ ประจำ สม่ำเสมอ ของพี่นี่ หมุนประจำเลยล่ะลิที เราก็เหนื่อยเนาะ แล้วมือถือไม่ได้เอาไอ้นั่นมาด้วย ไม่ได้เอาที่คล้องมาด้วย จับเอาไว้เฉยๆ เวลาคนเดินผ่านก็ต้องระวัง <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอดมาก โอ้ไม่หมุนแล้วขอบคุณมากน้องนิที อย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่เป็นเพื่อนพี่วรุตาก่อน เดินไปคนเดียว มืดๆแบบนี้ ก็น่ากลัวเหมือนกัน ถ้ามีใครอยู่เป็นเพื่อน มันก็รู้สึกโล่งไปเยอะเลย โอ้ยเหนื่อย รถรางมาอีกแล้ว รถรางไป3 คันแล้วเมื่อกี้ เอ๊ะ ก็ยังงงว่าทำไมพี่ไม่นั่งรถราง อาจจะเป็นเพราะว่าพี่อยากเดินไง2 วันแล้วที่ไม่ได้เดินออกกำลังกาย แล้ววันนี้อากาศมันดีด้วย ก็เลยถือโอกาสเดินไปซะเลย แล้วเวลาเราเดินนะ เราก็พูดดังๆเนาะ เวลาเราพูดดังๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราแบบไม่รู้สึกกลัวเหมือนเรามีเพื่อน มีบ่าวมืดและน้องนิทีอยู่เป็นเพื่อน โอ้โหกล้ามมัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มันก็จะทำให้รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ วันนี้จะเอาคอมพิวเตอร์ที่ตั้งใจอยากจะได้มาตั้งนาน ต้องเอาไปเปลี่ยน เพราะว่ามันใช้ไม่ได้จริงๆเลยล่ะค่ะ มันแย่มากๆ ใช้แป๊บเดียว คือจริงๆแล้วเนี่ยเมาส์มันเสีย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อเมาส์มาต่อมันก็ได้ แต่ว่ามันก็อย่างเนอะของมันยังใหม่อยู่ บ่าวมืดบอกว่ายาวๆขอบคุณมากเลยบ่าวมืดขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยู่เป็นเพื่อนพี่ อย่าเพิ่งทิ้งไปไหนนะ มันมืด เดินแบบเดินข้างถนนอะแบบมืดๆอย่างเงี้ย โอ้โห เป็นอะไรได้เดินขึ้นเนินนะ จะได้ยินว่าเริ่มจะเหนื่อยแล้ว เริ่มหายใจติดขัด เพราะว่ารีบด้วย รีบด้วยเดินขึ้นเนินด้วย แล้วมือก็ต้องคอยจับมือถือด้วย เราก็กลัวมือถือเราเนาะ นั่นแหละ มันก็เลยการว่า เดินกันไป ดูกันไป ดูบรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่นะคะ ว่าเป็นแบบไหน ยังไงก็กลางค่ำกลางคืนก็มองอะไรไม่ค่อยชัดเนาะมันมืด นั่นแหละค่ะ ความมืดมันทำให้เรามองอะไรไม่เห็นชัดอยู่แล้ว ใบไม้ก็เริ่มหลงขึ้นมาเยอะๆแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาดามฝรั่งขี้งกขอบคุณมากๆเลยค่ะ อุตส่าห์แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ พี่วรุตากำลังเริ่มขึ้นเดินขึ้นเนิน แล้วก็เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ รถรางผ่านไปอีกคันนึงแล้ว ขอบคุณบ่าวมืดที่ให้กำลังใจสู้ๆมา สู้ๆค่ะ เดี๋ยวมีเพื่อนเดินอย่างนี้ สบายใจขึ้นตั้งเยอะเลยละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สองข้างทางมืดน่าดู แต่รถวิ่งไปมาค่ะ แต่เราเดินอย่างนี้แบบไม่มีใครเดินเลยเห็นไหมคะสองข้างทางถนนเห็นไหมคะ ไม่มีใครเดินเลย มีพี่วรุตาเดินอยู่คนเดียว แล้วคนส่วนใหญ่เขาก็ใช้รถกัน อุ้ยมองซ้ายมองขวา แล้วก็ใช้รถกัน ไม่มีใครเดินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีคนเดินแล้วค่ะ เพราะว่ามันมืดไงคะ มันไม่มีคนเดิน พอไม่มีคนเดินแล้วเราเวลาเราเดินอยู่คนเดียวฝั่งนู้นก็ไม่มีคนเดินค่ะ มีแต่คนขับรถ เป็นผู้หญิงคนเดียว แล้วก็เดินข้างถนนอย่างเงี้ย ถึงจะมีแสงสว่าง ยังไงมันก็เนาะ มันก็น่ากลัวนิดนึงแล้วค่ะ มืดแล้ว 6 โมงกว่าแล้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับ2 ล้านดวงใจที่อยู่กับพี่วรุตาตอนนี้ แล้วก็ 3 ล้านดวงใจที่ให้มา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รีบขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เพื่อนๆเขียนเข้ามาให้กำลังใจนะคะ พี่วรุตากำลังเดินเอาคอมไปเปลี่ยนค่ะ สวัสดีมาดามฝรั่งขี้นก สวัสดีกับทันเพน สวัสดีบ่าวมืด ขอบคุณบ่าวมืด ขอบคุณมากๆเลย ได้น้ำมาชื่นใจหน่อย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลย โอ้ย เดินแบบเหนื่อยๆมากเลย โอ้ย อ้าว หลานยายเข้ามาเหรอ หลานยาย เดี๋ยวยายเอาคอมไปเปลี่ยนก่อนเด้อ เดี๋ยวจะไปขึ้นเวทีหลาน แต่ตอนนี้ยายเอาคอมพิวเตอร์ยายไปเปลี่ยนก่อน เอาไปจะไปเปลี่ยนหรอไปคืนเลยไม่ไหวแล้ว พี่เล็ก สวัสดีค่ะพี่เล็ก สวัสดีค่ะ วรุตาเอาคอมไปเปลี่ยนค่ะไม่ใช่ไปเปลี่ยนค่ะไปคืนวรุตาไม่มีคอมอีกแล้วนะคะนับจากวันนี้วรุตากำลังหา ยี่ห้อหรือ ราคาที่มันเหมาะสมกับวรุตายังไม่ได้ค่ะเจอแล้วแล้วก็มันก็เจ๊งวรุตาต้องเอาไปเปลี่ยนค่ะไม่ไหว วรุตาก็เดินมาคนเดียว เดินท่ามกลางอากาศ ที่มัน สบายสบายแต่มันมืดนิดนึงค่ะ ก็ต้องมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังด้วยละค่ะเพราะว่าถือมือถืออยู่ด้วย แล้วก็อะไรอยู่ด้วย รถ เดี๋ยวเดินข้ามรถก่อนค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ อุ้ยรถมา ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณพี่เล็กขอบคุณหลานแอนขอบคุณกัปตันเทนขอบคุณมาดามฝรั่งขี้นกขอบคุณบ่ามืดขอบคุณน้องฤทธีนะคะ ขอบคุณหลาน ตอนนี้ยายรีบมากเลยกลัวเหมือนกันเพราะว่าไม่มีใครเดินและเห็นไหมสองข้างทางน่ะ ก็เลยต้องไลฟ์เพราะว่าอยากมีเพื่อนเดิน อยากมีเพื่อนเดินไม่มีใครเดินเลยมีแต่ยายเดินอยู่คนเดียวเห็นไหมแล้วมีแต่คน นั่งรถกันทั้งนั้น แล้วยายเดินคนเดียวอย่างเงี้ย ดูบรรยากาศ ขอบคุณมากเลยค่ะกัปตันเทน ใช่ค่ะดูรถดูคนด้วยเพราะว่าถือมือถือด้วย แล้วใน ยาย ก็เอาคอมพิวเตอร์ใส่รถลากมาด้วย ก็ไม่อยากให้คนเห็นนะว่าเรามีคอมพิวเตอร์อยู่นะ ก็ ต้องใส่รถเข็นแล้วลากไป เพราะว่า มืดมากเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะ หลานยายโอ้ยยายรีบมากเลยเหนื่อยมากเลยตอนนี้ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เดี๋ยวผ่านโค้งไฟแดงนี่ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว ผ่านโค้งไฟแดง ขอบคุณ3 ล้านเลิฟที่ให้มานะคะตอนนี้ วรุตา กำลังเกือบใกล้ถึงห้างที่จะเอาคอมไปคืนแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว อยู่ข้างหน้านี่เองค่ะอยู่ข้างหน้านู้น มืดมากเลยจะไม่มีใครเดินเลยมีวรุตาเดินอยู่คนเดียวขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากำลังใจในการเดิน เอาคอมไปเปลี่ยน ในยามค่ำคืนแบบนี้ที่แสนจะเปลี่ยวๆแล้วก็มืดๆเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เดินอยู่ตามท้องถนนไม่มีใครเดินสักคนเลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะ ยังไม่เท่าไหร่เวลาตอนนี้ประมาณ6 โมงเย็นกว่าๆเองค่ะรถรางกำลังจะไปยังคิดว่าจะนั่งรถรางกลับ เพราะว่า มันมืด ตอนเข้าไปเปลี่ยนในร้านก็ต้องไปนั่งเขียนว่าเหตุผลอะไรที่เราต้องเอาคอมมาคืน ก็เหตุผลเดียวอย่างนั้นละค่ะ ก็คือ เมาส์มันไม่เคลื่อนไหวเลย แล้วเครื่องมันก็ค้าง จ้า บ่าวมืด เดี๋ยวพี่ก็จะนั่งรถกลับ เพราะตอนขากลับนี่ถือเงินมาด้วยไง ก็กลัวเนาะ ก็กลัวเนาะ แล้วเดินมืดๆอย่างนี้ เดี๋ยวจะนั่งรถกลับดีกว่า อุ้ย มีคนเดินด้วยสองคน อุ้ย มีคนเดินด้วยสองคน ชื่นใจหน่อยมุมนี้ ถึงแล้วค่ะ ร้านข้างหน้านะคะ ถึงแล้ว ร้านตรงนี้จะเป็นร้านขายเคบับเฮาส์ อาหารของคนตุรกีเขาค่ะ ที่เป็นหมูปิ้ง บ้านเราเรียกเคบับนะคะ บ้านเราก็เรียกเคบับ ที่นี่ก็เคบับเนาะ นี่แหละค่ะ อุ้ย รถอยู่ รอไฟแดงนิดนึงค่ะ ไฟแดง มองซ้ายมองขวา ถ้าไม่มีรถไหนเราก็นั่น รอนิดนึง อันตรายค่ะ กลางค่ำกลางคืน เอาวรุตาไปก่อนแล้ว ถ้าไม่เห็นมองซ้ายมองขวา ไม่เห็นรถมา ถึงร้านแล้วค่ะ ถึงร้านแล้ว ถึงร้านที่วรุตาจะเข้าไปเปลี่ยนแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจกับวรุตาที่เดินมาเป็นเพื่อนด้วยกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยายต้องขอตัวลงก่อน เดี๋ยวยายต้องเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปเปลี่ยน ขอบคุณ4 ล้านดวงใจ ขอบคุณ4 love ที่เดินมาเป็นเพื่อนกับวรุตาวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บหนึ่งในเวทีของหลานยายเนาะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ love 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 มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ